ຄັກແທ້ເນາະ ມີເມຍເຮັດກິນຖ້າເນາະ.
ອ້າວ ໂອ້ຍ ເວົ້າແລ້ວໃຈຂຶ້ນໂລດ.
ສະບາຍດີ ຊ່ອງນາງລັດພາກິນ. ໂອ້ ຊິອາບນ້ຳນີ້ເດ້.
ອາບແລ້ວ.
ປະເປື່ອຍກັບປະບໍ່ໄດ້.
ຈະໂດດລົງນ້ຳເຊ.
ຮັບຕາດອກ.
ນ້ຳເຊກໍຂຸ່ນ ນ້ຳນີ້ນະ.
ໂຍອາບແລ້ວ.
ຍັງ.
ອາບແຕ່ຄືນນີ້.
ອາບແຕ່ຄືນນີ້ແຫຼະ.
ມັນອາບເມື່ອຄືນນີ້.
ມາຄືປອນສະມອນ ກູຫຼັບເລີຍພຸ້ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມເຊົ້າເດີ. ໂອ້ ກ້ອງຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ນີ້ນ້ອງກະຊິພາມາເບິ່ງເນາະ ຫ້ອງນ້ຳດັງ ຈາກທີ່ເທໄປມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂຶ້ນໄດ້ລະ.
ບ່ອນຢຽບສ້ວມມັນຊິມາໃຫຍ່ ມາໃຫຍ່ແທ້ ພໍດີວິດປາກະຟຸຍເດ້ເນາະ. ເອີ ຝົນຕົກບໍ່ມື້ຄືນນີ້?
ບໍ່.
ນັ້ນນະ ມັນມາແຕ່ໃສ?
ມາຕີລອງເບິ່ງ.
ເອີ ມັນລົງຢູ່ບໍ່? ສ້ວມ ຫ້ອງນ້ຳວ່າຊິເຮັດນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເອົາມາໃຫຍ່ເຕີບໄດ໋ນີ້. ໂອ້ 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 ຕົກຫຼຸມ ຕົກຫຼຸມ. ບ່າວຄຳແສງກໍບໍ່ຕື່ນ ຫາກະຕື່ນ.
ບໍ່ວ່າບໍ່
ຮະ?
ໃສ່ເສົາກໍໄດ້ ແຕ່ເອົາເຫຼັກກໍໄດ້.
ເຮັດແນວໃດບັດນີ້?
ມາໝົດເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ເອົາເສົາໃສ່ ແລ້ວກໍເທຖົມເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ແພງ.
ໃສ່ແນວໃດຊັ້ນບັດນີ້?
ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ເສົາ.
ວ້າວ ວ່າບໍ່ໃສ່ເສົາ ມັນກໍຊິບໍ່ໝັ້ນແລ້ວ ບໍ່ໃສ່ເສົາໃສ່ຫຍັງ.
ມັນໃນເຮືອນນີ້ເດ້ ໃນເຮືອນກໍບໍ່ໃສ່ເສົາ.
ກໍອັນນີ້ເດີ.
ບໍ່ແລ້ວ ຄັນເຈົ້າຊິ
ຄັນໃສ່ກໍຄືບໍ່
ໃສ່ຫຍັງກໍເອົາເຫຼັກຫົກ ຊື້ຈັກເສັ້ນໜຶ່ງສອງເສັ້ນ ເອົາມາງຸແຈມັນ.
ດຽວວຽກນີ້ໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງບ່າວຄຳແສງພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງ. ຊ່ອງ NongLat ມີແຕ່ເຮັດກິນເຮັດຢາກ. ມັນໄມ່ນຽນເລີຍ. ສະບາຍດີໜ້ອຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຈະມາອີ່ຫຍັງແຕ່ເລິກແຕ່ເຊົ້າແທ້ຫາ? ບໍ່ ມາເຮັດວຽກບໍ່? ໂຢ ມາມີແຕ່ຄົນຫາແຕ່ແນວກິນນີ້ນາ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວ NongLat ຊິພາໄປເຮັດກ້ອຍໝູລາບໝູເນາະ ເຮັດກິນເຂົ້າເຊົ້າ. ໄປຕະຫຼາດມື້ເຊົ້ານີ້ເບິດ ຈົນເຊຈົນເປມາ ເບິດຄັກເບິດແນ່.
ຂຶ້ນນັ່ງເລີຍເດີນີ້.
ມັນຊິເປັນຫຍັງ ຂຶ້ນເບິ່ງໂລດ.
เบิดได้ติเกิดมันมันก็เบื่อตัว
ห้ามห้าม
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮา
บ่มีน้ำด่างเอาไม้แกงเอา
<laughs>
ให้
แกงได้ก็แกงถิ่มเลยว่าต้องโง่อีกอะ
บ่มีน้ำล้างบัดนี้เฮ็ดได้นี่มาบัดสิล้างขี้ลงเด้
เออ
เอาใหม่พังลง
อู้ หาตัวนี้ว้าว
คือสิบ่ได้
พี่น้องมาสู่ขั้นตอน
ทนคัก
ก้อยบูเนาะ น้องรัดตำมักพริกอีกบ่พี่น้อง
ตัวนี้นะ เนี่ยแต่จบสลากไว้มีบริษัท
โอ้จุดแจดวัตถุเมื่อกี้นี่เขาตัดใหม่
เถอะ บ่จะทนบ่ได้
บ่มวนปานใดเนาะ
ตัวนั้นโอ้ทนคักอะไร
เอาพริกเขาก็เผ็ดโคตรเผ็ดเลยพี่น้อง แล้วก็
ให้จนน้ำสิหายนะ
อันนี้น้องดาเจดขวบเป็นตอนเป็นตอนไหวเนาะ
แบบมันทน นักแห้งเป็น
แล้วก็ สิก้อยเอาบ่ลาบดอกมันบ่มีตอน <laughs> กันลาบ
สีตัวปอน สีปอน อืม
อันนี้ก็ผักหอมปน
แต่ว่านักนักเป็นนักเลย
โอ้ยมีหอนหยา จ่อยกินข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเพล ข้าวเช้า ข้าวเพลเป็นข้าวแลงข้าวแลงเป็นข้าว
เอา
เที่ยงคืน
ที่เขาบ่ตรงเวลา
เออ <laughs> ก็สร้างภาพเลย เสื้อไปเลย เดี๋ยวเราสิมาปรุงกันเลยเนาะเดี๋ยวมาใกล้ๆกัน เอาเห็นตอนปรุง เห็นปะ อย่ามาอีกก็ได้เห็นมันเห็น
เห็นหน้าจะบ่
บ่เห็นหน้าคนก็ได้ พี่มาเห็นแบบในหม้อพี่อย่ามาอีก เห็นใกล้ๆเด้อ โอ้ยมันพริกขวม ใส่ปลาร้าลงไป อีกจักหน่อยนึง แล้วก็ผงนัว โย
อืม
ผงนัว
แห้งงาม
แล้วก็มะนาว มะนาวน้องดาก็ซื้ออีกด้วยค่ะความมักมะนาวอะเขาจะถามว่าป๊าดอีนี่มึงสิซื้อไปใส่มะนาว อันนั้น พอของ เสี่ยวไอ้กับแสง <laughs> อีหลายมึงซื้อไปหยังมะนาวได้แต่ละวะ <laughs> ออกมากินตำส้มวะ ถือที่ละหน่วยมันก็เปลืองเนาะ อ่ะนิดนึง
เออเป็นยังไงเพื่อจะไปซื้อมา
แล้วก็คนเลคนเล บริยากอันนี้ยากแต่ตอนเกี่ยมพุ่นแหละ
ถ่ายหน้าจะเลยบ่
บ่ ใส่กระใส่
<laughs>
กระเบือปาดกระเบืออันนี้ยังเป็นเม็ดอยู่
มีกี่มือทุกคนสิตก
ปาด ใส่กระเบือนิดหน่อยพี่น้อง
โชคดีจังเนาะ
จะแสบแท้ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปพริกป่นนี่เผ็ดเนาะใส่หน่อยนึง เพราะว่าเราก็ใส่ก้อยกุ้งนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้อง
ก็มาถึงปี
แล้วก็ซิมตอนเบิ่ง
มันตก หัวมันใหญ่เบิดเลยเนาะงานเนาะ
บ่ต้องทายนานจะบ่
มันก็แล้วมันอันนั้น
ทายเลยบ่
กบ
ใส่มะนาวอีกนิดนึง
กบไปเขียดเนาะ ตอนช่วงไข่อันนั้นใหม่ๆเนาะ
แล้วก็ใส่ปลาแดกอีกนิดนึง จั่ว แล้วก็ใส่ผักทีนี้ข่าน้องรัตตำไว้เด้อเนาะตำแล้วก็แช่ไว้ในหม้อเรียบร้อย เป็นตาแซ่บเนาะ
เราคือเก็บคือบ่ถือ
นี่ผักเฮานี่มีครบเป็นตาแซ่บอยู่พี่เนาะ ใส่หอมแขกลงไป
โอ้ปะทุกปะทุก
หอมป่นหอมบัวหอมป้อมหมักถั่วใส่ลงไป
ของมีเหยื่อคันบ่มีเหยื่อมันเนาะ
มันบ่แม่นก้อยหมูแล้วมันเป็นก้อยผักอันนี้พี่น้อง
มีเหยื่อมัน ไปที่ทาง
เป็นผักหลายๆ
ทายนานจะเลยบ่
โยมาซิมเบิ่งโย
นะ
มาซิมมาซิม
นั่นแดกกันอยู่ เออ แซ่บ
<laughs> มีแต่ผักพี่น้อง
เออมันต้องหอม
เอา เนาะซิมเบิ่ง
ใส่บวงมาที่บวงหน่อย
เนาะ
จะทำว่าทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง
เอาซอสอันนี้ตั้งใส่ซอสอันนั้นวะ
ต้องเผ็ดเผ็ดก่อนก็มักกินเผ็ด
อย่ามาแต่ง
เอาเผ็ดป่ะ เพราะว่ามันอยากเผ็ดไปได้ เอาพริกใส่อีกบ่
แซ่บแล้วโอ้เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
น่ะ
เพราะมันพริกแห้งจี้เองเนาะ
เออ เผ็ด
พอดี
พอใช้น้อยเดียวนึงแต่ว่ามันบ่ได้แดง
แซ่บ ผักเผ็ด
เออเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดนะ
ขึ้นบาทเดียวแล้วมันพริกนี่
เออ
คันบ่เผ็ดจังกัดเติมเอา หักแซ่บแล้วโอเคพอดี
ไปพี่น้องเดี๋ยวเรามาเกี่ยมอันนี้กินข้าวกันเลยเนาะ
เอาได้บัด
มาเด้อกินข้าวเด้อ คักแด้เนาะมีเมียเฮ็ดกินถาเนาะ
อ้าว โอ้ยว่าวแล้วใจคืนโลดนี่
ว่าอ้าวคอยนะ
ใจคืนอะไร
โอ้ยอ้าวก็อ้าวจ้ะว่า
อันบอกข้า น้องข้านุ่งข้าลูกข้าล้านในหัว
เป็นยัง โอ้มา เอาละมาแม่โยโยนี่คือเสียเขาจะชันแล้ว
เออ
ก่อยโมพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
เอาให้เบิร์นฮักใส่จาน มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน
กินข้าวกับก้อยหมูตัน
เฮ้ยเอาล่างเวียไหมไหน
มาเลยอาเฟิงอาเฟิง กินโลด กินโลดเชิญแชบ อาเฟิงบ่อยากกินข้าวเนาะโอ้ คุณจะได้
คนหยาดต่างกล่องกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหอด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มาไป
มาเลยกินข้าวเลย
หอดเลยดิมัน
มื้อนี้เลยดีกว่ามื้อวานมันเย็นแน่ลมพัด
มันตอนเพลนเลย
ว่านนี่มันมีพัดลม
อยากอาบน้ำอีกแล้วนี่
ไปอาบน้ำซี
บ่ขอ อาบน้ำคอกอยู่ได้มันจังดี ลอยน้ำบ่เป็นน้ำเส คือตายเข้ามา
อาบบ่เป็นผู้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มามาพี่น้องมา
เราคือฟันเจอ
มากินแล้ว
พี่น้อง เขากินข้าวเพลอ๋อเขากินข้าวเช้า
มาแม่
กินยังโอ้ย
กินเขาเอาเลย
กินกับจุบผัก ก้อยผักว่าเป็นก้อยหมู
มันบ่ได้เฮ็ดหยัง
รับคักรับแน่เนาะ ฟันดีบ่
เหี้ยเลยนะ เออ ไปบ่เคยมา
อิหยัง
มึงบ่พันเห็นหยังเลยบ่
บ่
ยันว่าได้
นี่
ผีบ่สนนำกูซะนะ แม้แต่ผียังบ่สนนำกู กูบ่สนนำผี
บ่ยันเพิ่นมาแบบว่ามาบอกมาหยังลูกหลานแบบ บ่มีไผบ่เคยมา
อืม
มีมึงบ่
อืม
ถ้าแม่บ่โทรมาก็บ่สู้จำ
อืม
กินยังอะ มักลิ้นใหม่อีกแหละ
มึงว่าว่านเลย
มีหูขาดแล้วเลย
มึงว่าว่านแล้วก็ยอง
กินกับป่นก็มีหมองใหม่
ก็หวานอะไรเด้อ
หวาน
ร้านกินได้หลายเด้อ
เขาดินพักได้อยู่เนี่ย
อยู่เลยเสีย โตค่ะไปเห็นหาอยู่เวียงเลย
น้ำมันป่ะ
มากับอาย อันนั้นเด้อเมื่อวานผูกปากแหว่ง
พญาแวงเลยกู
มันเที่ยวไปเที่ยวมาสองสามเที่ยวแล้ว
ใช้มือถือตะปู
ยังก็มีแต่อันนอนอันนอน ไม่จะเพิ่นขี่รถเป็น
อืม
จะเพิ่นหรือว่า
คะแนนแล้วเนาะ คะแนนแล้วแต่ว่านอน
เอ้ยกินเขา
เต็มเลยว่าแบบ
นอนแต่ตอนได้ปะ
อืม
มามึงมาเขาเห็นกู คุยกันหน่อยเขาเรียนเนาะตอนมา
หันไปรับแล้ว
หันไปรับเลย
เมื่อคืนนี่จักระเว้าหยัง
เอออันนี้ก็
ละเมอ
เรื่องเกมเนาะก็เบิ่ง
เออ
เรื่องยิ่งยัง
ยังวะ
ทุกอย่างนะ
เฮ็ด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 อะไรเงี้ยจึงเอาแหละก็
กูแต่ว่า
เว้าช่องเตือบ่
เออ
สามเตือ
สองสามเทื่อ
เอาเรื่องเกมเนี่ยเขาฟังเบิ่งเสียงร่างเอ้า
ละเมอบ่ได้กบหน้าเปิด
ประมาณอะไร
เพราะว่าเลยบ่แต่ไม่คือ
ยังวะ
ตะแรงแก่โตตะแรงนี่นี่นี่
อะไรมันตำน้องเลยบ่
นี่นี่นี่ เออไหนล่ะตามมา
อะไร
จะเล่นไหวอ่ะ
ได้กบตัวเดียว
หกอีกเนาะ
คนนั้นอยากเอามาอันนั้นนะมายังสิมันอ่านนับใส่กันกับหมู่นะ คนยังมีสิทธิ์ไว้ศรีสนะหมู่
โตกับต่างกัน ได้สองโต แต่ว่าเขาขุบเอากับจักตัวหนึ่งเนาะ
มีครบ
สบายดี สองนางหลัดพากิน
อืม
มีสภาพกินอย่างเดียวมาเนี่ย
กินอย่างเดียว
เฮาพาหาเลยเด้
คนละแผนก มันเตือนลงอีกเลยเฮ้ย
เอออย่างนั้น
มันอยู่สูงอยู่ดิ
เตือกหัวขาดขาดนะ
เลี้ยงหน้าคือเก่าเนาะ ใครอันนั้นบอกกิน
เขาตาจักอะไรของตะเบงเงี้ยบ่
แบะ ได้ยิน
บ่ตื่นเลยไม่ขอนอนบ่ได้เลย
เข้าไปในฟันผมแล้ว
เห็นเอ้า หลับป่ะ
ครับ
ได้ยินอยู่แต่ว่า คนเอา
มันตาบ่ขึ้นแล้วเนาะ
เฮ้ยสิจำนะ
มันตาเบิ่ง
ยาทางกล่อง
สะดุ้งโทรศัพท์ดังเมื่อคืนนี้คิดว่าพวก
ใครเป็นคนเห็ดอันนี้มึงบ่
คนสิตื่น เฮ็ดหยัง
เทียงนี่
ร้าน
อย่าเอื่อย
อืม
หน้าเอื่อยเรื่องเอื่อย
เอื้อยอันแม่มึงอยู่เฮือนเราฮะ
แหม่แบะ
อืม แม่แบะแม่เบิด เบิดเสียใจไอ้ตัวบอกจะแม่แบะ เปิดแม่เบิดนะแม่
เอื่อยดังๆมั้งเนาะ
ผู้ใดเป็นโกก
โตกับแม่อัน แม่ยัง
เมื่อคืนนี่ใส่เบ็ดกบบ่ได้สุดท้ายว่า
ได้
ไปซื้อชิ้นหมูตลาดเนาะ
บอกมันว่าจะกินกบ
ตอนแรกว่าจะไปค่ายวะ
ว่าสิเอาไปขายอยู่
เพราะฉะนั้นจะเอากบไปขายอยู่ตลาด
ไปซื้อกบอยู่ตลาด <laughs> ซื้อซีมูอยู่ตลาด
มันใส่พิษเวลานะ
จนค่ำจนมืดเลยพากันไปใส่
แต่หมูใช้เป็นกบ
อืม
หมูแดงเคยได้หัวค่ำ
มันไม่ไผเห็ดดอก
มันจะเห่า
8 โมง 7 โมงอ่ะว่าแตะคำมันกบมันออกมาเต้นแล้วมันหากิน
อืม
ไอ้จนมันคำว่านอนคืนนะ
เห็นบอกเวลาเข้ามา
แล้วก็อีกอย่างมันบ่มีในหันเขาใส่เลย
อืม
มึงจะเอาเพื่อกระจายทางมึง
คุณเสาเข้าก็มันกูขังอ่ะ
อืม
เขาได้ก่อนแล้วจ้ะ
สิให้มันยั่งจะได้เนาะ
เขาใส่ตลอดแล้วมัน
มันร้ายร้ายอยู่กบอยู่แถวนี้
ยาก
คนผู้ชาย
หน้าเองนี่เออ
อยู่นี่ใครแน่นี่ไก่ๆ
มัน
อันนี้ยังย่างไปหูใจ
จะพาแบบยัง
ย่างไปใส่ขึ้นไปเถิง
จะพาแบบยังชมวิวก่อน
หมอนี่เลือกบ่ถือ นี่ผิด
ไปใส่บอลเขาใส่แล้ว
โอ้จะอาบน้ำไม่ได้
เอาละ
ปะเปื่อยกับปะบ่ได้
จะลดลงน้ำเซ่
มาแล้ว ไปรับตาแล้ว
น้ำเซ่กับขุน
น้ำเพียไปเปื่อย
น้ำนี่นะ
โยอาบเลย
ยัง
อาบแต่คืนนี้
อาบตะคืนนี่แหละ
มันอาบเมื่อคืนเนี่ย มึง
มาคือปอนสมอนกูรับเลิกกู
เนี่ยเถิงก็ได้อาบน้ำเมื่อคืน
มันเชื่อแห้ง
เดินทางไกลแน่เด้ โอเค
เป็นน้ำ
พี่น้อง
จิบเบียร์เพื่อนมาไว้หน่อยหนึ่งนะ
สิได้ จบไว้เพียงสำนี้เนาะก่อนหมู
แน่หนึ่งว่ะ
ย่างอยู่เด้ออยู่ในหม้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอา ประมาณน้ำดังในอิ่มก่อนหมู
พอแล้ว อิ่มไปเลยเนาะ ซื้อยังอันนี้